เลขที่ 2 3 ต้นทางจากสถานี
ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษ
กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี
อีสานวัฒนาที่ 23 กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานีกำลังจะเข้าสถานี
อุบลราชธานี ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
อยุธยานะครับ
2 ขอบคุณค่ะ
รถจาก QSY นะครับ
Attention please, the arriving train is the Special Express Train number 23 from กรุงเทพอภิวัฒน์ to อุบลราชธานี Passengers traveling on this train, please kindly boarding on platform number 2. Thank you.
5204 มาขบวนนี้จะไม่มีตู้สุด สถานีตู้เสบียง
โปรดทราบ สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates your choosing our services and look forward to serving you again.
วันนี้ได้กี่ขบวนแล้วเนี่ย
Thank
เยอะไปหมด
น่าจะประมาณ10ขบวน มีตู้หรูหรา ไม่เปิดอีก ห้องนี้จะเป็นห้องส่วนตัว จะแพง ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ